ถ้ามันไม่เป็นความจริง ก็ไม่เห็นต้องแคร์อะไรนี่ครับ ประธานใหญ่เอ่ย มันก็ง่ายสิ แกเป็นผู้ชาย แต่แม่หนูนี่เป็นผู้หญิง แกคิดว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไง ถ้าถูกคนทั้งบริษัทมองไม่ดี แล้วคุณย่าจะให้ผมทำยังไงครับ รับผิดชอบสิ เป็นลูกผู้ชาย กล้าทำก็ต้องกล้ารับ คุณหญิงย่าเอ่ย ไม่ ไม่นะคะ หญิงสาวที่นั่งฟังย่ากับหลานพูดคุยกัน เอ่ยแย้งทันที เรื่องนี้จะไปต่อไม่ได้ เธอจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเด็ดขาด ภาคินเลิกคิ้วสูงทันที ผู้หญิงคนนี้กล้าดียังไง ถึงเป็นฝ่ายปฏิเสธเขาก่อน ต้องเป็นเขาสิ เขาเป็นถึงประธานใหญ่ ไม่ว่าจะเดินไปไหน ก็มีแต่สาวๆมองตามตาละห้อย อยากอยู่ใกล้ชิดกับเขาทั้งนั้น คุณหญิงทัศนาวันแอบอมยิ้ม